หลังจากที่โฟกัส จีละกุลนักแสดงสาวชื่อดังได้ออกมาแสดงความเห็นในเหตุการณ์ความรุนแรงจากการสลายการชุมนุมด้วยน้ำแก๊สน้ำตาและกระสุนยางใส่กลุ่มผู้ชุมนุมรีเดมที่มีทั้งกลุ่มเยาวชนปลดแอกและกลุ่มราษฎรที่นัดชุมนุมเดินขบวนไปที่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนรวม 33 รายเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาโฟกัสได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่ามันต้องรุนแรงขนาดนั้นจริงๆหรอ การเรียกร้องมันถึงเป็นเรื่องร้ายแรงได้ยังไง ยินดีกับความรุนแรง สะใจที่เห็นคนเจ็บงั้นหรอ หรือคุณนิ่งเฉยกับความรุนแรงได้ยังไง นายสั่งอ้างนายสั่งทำร้ายประชาชนจนเคยชิน ลืมความเป็นมนุษย์จนหมดสิ้นไปแล้วหรอ พอใจกับชีวิตแบบนี้จริงๆหรอคะ ถามจริงอยากให้ลูกหลานโตมาในประเทศที่มีประชาธิปไตยปลอมๆแบบนี้จริงหรอคะ คิดจะสอนลูกหลานให้อยู่ใต้เท้า แล้วหุบปากอยู่เงียบๆในกะลาต่อไปหรอคะ ยอมรับสักทีว่าระบบประเทศเรามันห่วย มันต้องแก้ไข รัฐบาลกะโหลกกะลาเน่าเฟะกินภาษีไม่รู้จักพอ โกงกินขนาดนั้น มองหน้าตัวเองในกระจก ไม่รู้สึกสมเพชตัวเองบ้างหรอคะ ที่หากินบนความเดือดร้อนประชาชน กดขี่ประชาชนที่เห็นต่างพวกลุงยังกล้าที่จะเสนอหน้าเสวยสุขได้ยังไงคะ ถามจริง หลังจากที่โฟกัสออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าว ก็ทำให้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่เห็นต่างในทางการเมือง เข้าไปต่อว่าเธอเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามโฟกัสไม่ยอมให้ถูกต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียว ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นตอบโต้อย่างดุเดือด โดยผู้ใช้ Twitter รายหนึ่ง เข้าไปพิมพ์ต่อว่าเธอ ระบุว่าทำไมไม่ย้ายออกจากประเทศไทยงงกับคุณพี่จังเลย ประเทศไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ยังหากินกับพวกโง่ๆ ที่คอยอวย น่าสมเพชจริงๆคุณโฟ โดยโฟกัสเข้าไปตอบว่าทำไมต้องออกจากประเทศคะ ประเทศนี้บ้านคุณคนเดียวหรอ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง ชีวิตทุกวันนี้มันดีจริงไหม หรือพอใจกับคุณภาพชีวิตต่ำๆอีกความคิดเห็นเข้ามาต่อว่าและไล่โฟกัสให้ออกไปร่วมชุมนุมกับม็อบ ซึ่งโฟกัสตอบกลับไปอย่างดุเดือดว่ายืนแย่งอากาศหายใจกับมึงอยู่ไงคะ